สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่เมืองโบราณดงละครนครนายกนะครับ เมืองโบราณดงละคร คืออะไรมีอะไรผมก็ยังไม่เคยมานะครับ มาครั้งแรกเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยครับผม เดี๋ยวไปชมประวัติคร่าวๆก่อน นี่คือแผนผังด้านในนะครับก็จะมีบอกว่ามีอะไรบ้าง โบราณหนึ่งโบราณสถานด้านทิศเหนือนอกเมืองดงละครเมืองชั้นในเนินดินโบราณสถานสระน้ำโบราณบริเวณปากประตูเมืองทั้งสี่ทิศเนินดินโบราณสถานกลางเมืองชั้นใน เนินดินโบราณสถานสวนนายทองมากปรีสมัยเนินดินโบราณสถานสวนนายหยองแช่เสือแซ่ซื้อ นายหยองแซ่ซื้อ เจ็ดกำแพงเมืองชั้นในด้านนอกคูเมืองชั้นในกำแพงเมืองชั้นในโบราณบริเวณที่อยู่อาศัยหนาแน่นในอดีตริมแม่น้ำเก่า เนินดินโบราณสถานสวนนายจันมากทรัพย์สุขโข เนินดินโบราณสถานบ้านนายมานพแก้วตาลเนินดินโบราณสถานสวนนายจ้อยบุญช่วยเนินดินโบราณสถาน สวนนายประสิทธิ์ศรีประดับ ข้อควรปฏิบัติในการชมโบราณสถานไม่เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆภายในโบราณสถานหรือไม่ควรนำชิ้นส่วนของโบราณสถานเอาไปเป็นของส่วนตัว ไม่ขีดเขียนข้อความภาพหรือรูปรอยใดๆลงบนโบราณสถานไม่ตัดหรือทำลายต้นไม้ที่อยู่ในเขตโบราณสถานไม่นำอาวุธวัตถุระเบิดวัตถุเชื้อเพลิงสารเคมี หรือสิ่งเสพติดอันจะก่อให้เกิดอันตรายเข้าไปในโบราณสถานไม่กระทำการใดๆอันเป็นเหตุให้โบราณสถานเกิดความชำรุดเสียหาย เมืองโบราณดงละครตั้งอยู่ในเขตบ้านดงละครตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมีเนื้อที่ประมาณ สามพัน ไร่ เดิมเรียกเมืองลับแลมีการอาศัยอยู่ของผู้คนระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด และเป็นเมืองที่อยู่ในเครือข่ายการค้าทางทะเลในสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น เมืองโบราณดงละครมีลักษณะผังเมืองเป็นรูปไข่มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบเป็นชุมชน โบราณเป็นชุมชนโบราณที่นับถือพุทธศาสนามีพัฒนาการมาตั้งแต่สมัยทวารวดีจนถึงสมัยลพบุรีราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า เดิมเรียกเมืองลับแลภายหลังมีเรื่องเล่ากันว่าได้ยินเสียงมโหรีคล้ายกับมีการเล่นละครในวังชาวบ้านจึงเรียกว่าดงละครอ๋อนี่คือที่มาของคำว่าดงละครนะครับ กลางค่ำกลางคืนมานี่จะมีเสียงคน เล่นมโหรี เหมือนกับแสดงละครเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองดงละคร อันนี้เป็นแผนที่ของเมืองดงละครนะครับ ความเป็นมาชื่อดงละคร นอกจากชื่อดงละครชาวบ้านยังมีชื่อเรียกอื่นๆได้แก่เมืองลับแลสันคูสันคูและเมืองโบราณซึ่งมีที่มาจากตำนานเรื่องเล่าของชาวบ้านดงละครที่มีเล่า ที่เล่าสืบต่อกันมาดังนี้คนเฒ่าคนแก่ชาวดงละครเชื่อเรื่องผีละครเมืองลับแล ตามตำนานเล่าว่าเป็นเมืองลึกลับที่หลงเข้ามาแล้วพบนิมิตต่างๆและกลับออกมาไม่ได้ในคืนวันเพ็ญ สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำจะมีเสียงพิณพาทย์ลาดตะโพนแว่วมาตามสายลม แต่จับหาที่มาไม่ได้ บ้างลือว่าผีในดงชอบละคร ถ้าใครร้องละครจะเป็นไข้ตายผีจะเอาไปอยู่ด้วยหากมีคนร้องละครแล้วมีคนห้าม ผีจะมาเอาตัวคนห้ามไปแทน จึงไม่มีใครร้องละครจนเป็นที่มาชื่อดงละคร นิทานพื้นบ้านเรื่องเมืองลับแล เล่าถึงหนุ่มตัดฟืนที่เข้าไปในป่าแล้วพบเส้นเถาวัลย์จึงสาวเถาวัลย์นั้นเข้าไปในเมืองลับแลอันอุดมสมบูรณ์ผู้คนเคร่งครัดศีลธรรมชายหนุ่มหาทางกลับไม่ได้ และพบกับหญิงสาวสวยจึงอยู่กินกันจนมีลูกวันหนึ่งเมื่อภรรยาไม่อยู่ลูกเกิดร้องโยเยชายนั้นจึงแกล้งบอกลูกว่า นั่นแน่แม่มาแล้วเมื่อภรรยากลับมารู้ว่าสามีตนผิดศีล ข้อมุสาจึงจำใจให้สามีออกจากเมืองพร้อมกับ มอบห่อผ้าให้สองห่อกำชับให้เปิดห่อผ้าเมื่อถึงบ้าน แต่ด้วยความอยากรู้ชายหนุ่มจึงเปิดผ้าห่อ ผ้าห่อหนึ่งใกล้หนองน้ำใหญ่ห่อนั้นกลายเป็นทรายจึงเททิ้งต่อมาเมื่อถึงบ้านจึงเปิดผ้าอีกห่อหนึ่งพบเป็นทองคำจึงนำไปขายเลี้ยงตัวและมารดาตลอดจนสร้างวัดตรงบริเวณเทห่อทรายทิ้ง เทห่อทรายทิ้งเรียกว่าวัดหนองทองทรายปัจจุบันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของดงละคร ในภาพนี้เป็น พระเทพนะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงรับสั่งให้กรมศิลปากรทำการศึกษาอนุรักษ์และพัฒนาเมืองโบราณดงละครเพื่อให้เป็นประโยชน์ทั้งในด้านวิชาการและเศรษฐกิจ อันนี้คือสิ่งที่ขุดพบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซากของสถูปทำด้วยศิลาแลงใช้บรรจุในหลุมเก็บอัฐิยออยู่ในหลุมเก็บอัฐิ ขุดได้จากสวนนายประสิทธิ์ศรีประดับ เพราะว่าสมัยก่อนชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นโบราณสถานที่จะต้องอนุรักษ์รักษาไว้ ก็เลยมีชาวบ้านเข้ามาอยู่อาศัยมากมาย แล้วก็ขุดพบเจอวัตถุโบราณต่างๆ ถึงได้มีการอนุรักษ์ขึ้นภายหลังนะครับ เศียรพระพุทธรูปกาไหลทองสมัยทวารวดีแผ่นทองคำขนาดเล็กเมล็ดข้าวสารดำร่องรอยเตาหลอมโลหะขนาดเล็กชิ้นส่วนภาชนะหม้อมีสีสมัยมีมีสันสมัยทวารวดี สันนิษฐานว่าโบราณสถานแห่งนี้เป็นพุทธสถานสร้างขึ้นก่อนพุทธศตวรรษที่สิบแปด เพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจของชาวเมืองดงละครสมัยโบราณ ก็จะเป็นอิฐ เก่าๆนะครับเนี่ยครับ ล้อมรอบเหมือนเป็นกำแพง สมัยทวารวดีแล้วก็มาสมัยลพบุรี ก่อนจะไล่เรียงมาเรื่อยๆจนถึงอยุธยา รัตนโกสินทร์ การสร้างอาคารสมัยใหม่นี้คงเป็นเกียรติสำหรับผู้สร้างคนเดียวแต่เรื่องโบราณสถานเป็นเกียรติของชาติอิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าควรช่วยกันรักษาไว้ถ้าเราขาดสุโขทัยอยุธยาและกรุงเทพแล้วประเทศไทยก็ไม่มีวันนี้ ตรงนี้เป็นสถานโบราณหมายเลขสองสถูปศิลาแลง ฝังอยู่ในโบราณสถานหมายเลขสอง สถูปโอ้โหลึกมากเลยครับ สถูปศิลาแลง
ขอเชิญโบกมือทักกวักมือเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยนะครับเราจะไปบริการท่านทันทีถ้าไปคุณภาพดีพร้อมติดตั้งโดยช่างที่ชำนาญงานในราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองครับติดตั้งทันทีในวันหน้า
ต่างหูสำริด นี่ครับเป็นของเก่าที่เก็บได้ เป็นเมืองใหญ่มากเลยนะครับเมืองดงละครนะครับ อันนี้เป็นแผนผังจำลอง ให้ได้ชมความกว้างใหญ่ของเมืองดงละคร